ไก่ย่างนะพี่น้อง บ่แม่นหมูหันนะครับผม มา หอมหอมพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพ้อกับนุ๊กนิคคือเก่านะครับพี่น้อง มา มื้อนี้ตำซั่วขนมจีนนะพี่น้อง นี่ครับผม สูบเส้นเลยมื้อนี้พี่น้อง กับไก่ย่างนะครับ เป็นโตเลยนะพี่น้อง ไก่ย่างนะพี่น้อง บ่แม่นหมูหันนะครับผม มา หอมหอมพี่น้อง เกรียมๆ เลย แซ่บๆ กับนุ๊กนิคคือเก่านะครับพี่น้อง มา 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 มาพี่น้อง ใส่มือโลด แซ่บๆ ครับผม เส้นยาวดีขนาดเลย น้ำลายไหล นัวขนาดเลย ป๊าด มา มื้อนี้จัดเป็นโตเลยนะพี่น้อง หอม แซ่บหลายครับผม มา พี่น้องเบิ่ง โอ้ หนังเกรียมๆ นะครับผม แซ่บเลยเด้นี่ แซ่บนัวเข้ากันพี่น้อง สดพี่น้อง คักขนาด โอ้ พี่น้อง แซ่บนะครับผม แซ่บนัวเข้ากันหอม ครับ สุดท้ายนี้ก็คือเก่านะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ๊กนิคแน่นะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ๊กนิคนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับผม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนของนุ๊กนิคแล้วนะพี่น้องนะ สุดท้ายนี้ สวัสดีครับผม